สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับผมที่เอ่อผมบอกว่าวันนี้เนี่ยผมจะรวบยอดนะครับผมแล้วก็ไปซื้อบัตรการีน่ามาแจกทั้งผู้โชคดีทั้งสามสิบคนนั้นนะครับผมในในเพจเนาะนะครับผมก็วันนี้ฝนตกนะครับผมอาจจะเลทนิดนึงไปช่วงตอนเย็นนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ได้แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้เนี่ย ผมมาไม่ต้องเสียใจนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าในเดือนเดือนนี้เนี่ยผมจะจัดขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับผมเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีมากๆเลยนะครับผมหากใครอยากร่วมกิจกรรมเนี่ยก็ฝากไปกดถูกใจเพจไปด้วยนะครับผมลิงก์เพจก็อยู่ในคอมเมนต์ปักหมุดด้วยนะครับผมแล้วก็อยู่ในคอมเมนต์เอ้ยเป็นคำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับผมใน description นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเราจะมาอัปเดตข่าวสารล่วงหน้ากันอีกแล้วนะครับผมเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านผู้ชมขอมาเยอะมากๆอีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมที่จะเป็นในส่วนของตู้สุ่มสกินปืนใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะก็น่าจะสังเกตเห็นจากรูปปกแล้วนะครับผมว่ามันเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม นั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เราเคยพูดกันไปในคลิปอัปเดตแบบ Advance นะครับผมว่ามันมีรูปหลุดตัวนี้ไอ้วิดีโอหลุดของไอ้เจ้าตัวผู้หญิงออกมาที่มันถือแค่ปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมนั่นแหละก็เขาบอกว่าจะเป็น ตู้สุ่มสกินปืนถัดไปด้วยนะครับผมแล้วก็ได้รับการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่ามันเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอนเลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า status ของมันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็วิดีโอเปิดตัวเนี่ยของมันจะเท่สักแค่ไหนแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับสกาไททันนะครับผมที่กลับมาอีกแล้วนะครับผมแต่บอกได้เลยว่ากลับมารอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับผมเรียกได้ว่ากลับมาแล้วแบบว่า ได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมจะได้ยากยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมท่านผู้ชมเราจะไปดูเป็นตู้สุ่มสกินปืนกันก่อนนะครับก็คือตู้สุ่มสกินปืนใหม่นะครับผมจะมาในอีกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอีกสักวันครึ่งประมาณนี้หรือเปล่า สักครู่นะครับผมนะเอ่อจะมาในอีกเอ่อไหนเอ่ย จะมาในอีกสามสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับผมนะโอเคอ่าขายครับเนี่ย <laughs> โอเคอีกสามสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับผมก็อีกประมาณวันครึ่งนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิดีโอเปิดตัวของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมโยงกับตัว Diamond Royale ด้วยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวเราว้าไปดูเป็นตัววิดีโอเปิดตัวก่อนนะครับผมไปกันเลยครับผม
You going crazy.
Oh no,
King, this shit fuego.
no. Can't breathe in toxic skies. Pollute me with your lies. Yeah, I thought that I'd die. Whoa, whoa. I cannot breathe through toxic skies. You pollute me with your lies. Thought I'd die along with my sense of time, and I'm not alright.
โอเคครับท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นวิดีโอเปิดตัวนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์อ่าเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับผมที่ไม่ใช่ภาษาไทยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแปลภาษาไทยให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมก็คืออันนี้เนี่ยผมอ่าไม่ได้ไม่ต้องใช้การแปลอะไรเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีตัวแบนเนอร์หน้าตู้เนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือรูปนี้เลยนะครับผมสังเกตได้เลยนะครับผมว่ามันจะเป็นภาษาไทยเลยนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นตู้สุ่มสกินปืนใหม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะสังเกตได้เลยนะครับผมว่าค่า status ปืนก็คือจะเป็นในส่วนของบวกอัตราในการยิงสองนะครับผมบวกเอ่อ magazine หนึ่งเนาะแล้วก็บวกความเร็ว reload หนึ่งนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าบวกแบบดีมากๆเลยนะครับผมบวก mag แล้วก็บวกความเร็ว reload ด้วยนะครับผมถือว่าแบบถือว่าดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นสกิน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวแรกด้วยนะครับท่านผู้ชมที่แบบว่าเอ่อถือได้นะครับผมเนาะถือได้แบบถือหน้าล็อบบี้ได้เลยนะครับผมเนาะ อ่ะสักครู่นะครับ โอเคท่านผู้ชมก็จะเป็นสกินเอ่อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวแรกนะครับผมที่จะ ถือหน้าล็อบบี้ได้นั่นเองนะครับผมก็เอาไปเล่นในโหมดแบบโหมดฟรีสไตล์ได้เลยนะครับผมแบบว่าเท่ๆเลยนะครับผมเนาะก็นั่นแหละท่านผู้ชมเป็นตู้สุ่มสกินปืนถัดไปนะครับผมที่ท่านผู้ชมแบบขอกันมาเยอะมากๆเลยแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเชื่อมกับตัว Diamond Royale กันบ้างนะครับผมว่าชุดไหนที่มันถือสกินปืนนี้อยู่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมไปดูกันเลยครับผมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของท่าทางนะครับผมของเจ้าตัวผู้หญิงชุดสีเอ่อน้ำเงินด้านขวานะครับผมที่ได้ทำการถือสกินปืนตัวนี้อยู่นะครับผมแล้วก็คาดว่าจะเป็นตู้ Diamond Royale ถัดไปด้วยนะครับผมเนาะในอันนี้คือชุดมันยังโหลดไม่ได้นะครับผมโหลดแพ็กเสริมยังไม่ได้เนาะท่าทางการถือก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เลยเนาะในส่วนของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม Butterfly นั่นเองนะครับผมครับท่านผู้ชมและนั่นก็จะเป็นในส่วนของชุดที่คิดว่าจะเป็น Diamond Royale ถัดไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมายืนยันกันนะครับผมในคลิปหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่ามันก็น่าจะเปลี่ยนพร้อมๆกันมั้งในส่วนของ Diamond Royale นะครับผมน่าจะเปลี่ยนอีกสักประมาณเออถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสามวันนะครับผมเออสี่วันนะครับผมอีกสี่วันนะครับผมแต่ทว่าผมคิดว่ามันเป็นตู้อ่าผมคิดว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นตู้ถัดไปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับผมซึ่งเซิร์ฟไทยเนี่ยจะสลับอ่าสลับเป็นชายหญิงชายหญิงนะครับผมแต่ก็เอ่อคือสังเกตจากตัวเปิดตัวแล้วนะครับผมว่ามันไม่ใช่ชุดคู่อย่างแน่นอนนะครับผมหรือว่าไม่แน่ว่ะท่านผู้ชมในส่วนตู้ Diamond Royale ถัดไปเนี่ยยังไม่แน่นอนนะครับผมแต่ว่ามันจะมีชุดไอ้เจ้าตัวที่ตัวผู้หญิงสีฟ้าเนี่ยที่ถือสกินปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวเนี้ยอยู่นั่นเองนะครับผมเนาะนั่นแหละนะครับผมแล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยบอกผมมาตั้งแต่คลิปนั้นแล้วนะครับผมว่าพี่มันเป็นปืน Barrett มันไม่ใช่เอ่อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมก็เป็นไงนะครับผมมันเป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับผมอย่างที่ผมบอกไปมันไม่ใช่สกินปืน Barrett นั่นเองนะครับผมก็ปืนมันยังไม่เข้ามาเลยท่านผู้ชมสกินปืนมันจะมาได้ยังไงนะฮะ นะครับก็โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเป็นเอ่อในส่วนของสกาไททันที่กลับมากันบ้างนะครับผมก็คือมันจะกลับมาในเซิร์ฟเวอร์อ่าอินโดนีเซียก่อนนะครับผมในตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่ามันจะได้ยากกว่าเดิมยังไงบ้างนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราวาร์ปไปเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกันเลยนะครับผมไปกันเลยครับผมโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นตู้สุ่มของสกาไททันกันเลยนะครับผมว่ามันจะได้ยากกว่าเดิมยังไงกันบ้างนะครับผมนะกดเข้า Lucky Royale เลยครับผมมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมาครับผมยังไงนี่เลยนะครับผมโหเด้งมาหน้าแรกเลยท่านผู้ชมระยะเวลาของตู้นี้เหลืออีกสามสิบหกวันนั่นเองนะครับผมถ้าถามว่ามันได้ยากยังไงนะครับผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมจะมีการปรับใหม่นะครับผมปรับจำนวนของเอ่อตัวลูกแก้วแล้วก็ตัวพิมพ์เขียวใหม่นะครับผมแบบว่าให้ตัว Arctic Titan ที่ท่านผู้ชมแบบเป็นที่นิยมสูงมากๆนะครับผมเป็นเป็นแบบแทนตัวเอ่อแทนตัวสีเขียวนะครับผมที่ตอนแรกเนี่ยตัวสีเขียวนะครับผมเป็นตัวที่ใช้พิมพ์เขียวแล้วก็ลูกแก้วเนี่ยเยอะมากที่สุดนะครับผมแล้วก็เอ่อตัวสกา Arctic Titan เนี่ยก็จะยังไงอะก็จะเออยังไงอะแบบว่ารองลงมานะครับผมก็คือจะตามจำนวนนี้เลยนะครับผมก็คือจะใช้เป็นในส่วนของ Arctic Titan นะครับผมจะใช้เป็นเอ่อสิบนะครับผมสิบลูกแก้วแล้วก็เป็นห้าพิมพ์เขียวนะครับก็คือเยอะที่สุดเลยแล้วก็สีเขียวนะครับผมจะใช้เป็นแปดลูกแก้วแล้วก็สี่พิมพ์เขียวนะครับผมแล้วก็รองลงมาน่าจะเหมือนเดิมเลยหรือเปล่าอ่าจะเป็นลูกแก้วหกนะครับผมแล้วก็พิมพ์เขียวสามผมคิดว่ากลับมารอบนี้มันน่าจะปรับเอ่อปรับให้แลกได้ยากขึ้นนะครับผมก็คือจำนวนของพิมพ์เขียวและลูกแก้วเนี่ยจะเยอะมากยิ่งขึ้นนั่นเองหรือเปล่านะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนี่คือเป็นการเรียงใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางการเรียงใหม่ให้ดูนะครับผมก็คือตารางนี้เลยนะครับผมก็จะตามตามนี้เลยนะครับผมฝั่งซ้ายก็จะเป็นในส่วนของอันเก่าเนาะฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนอันใหม่ตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเอาตัวที่เป็นอ่าเป็นที่นิยมเนี่ยมาทำให้มันแลกได้ยากมากยิ่งขึ้นก็คือมีการปรับจำนวนของพิมพ์เขียวและลูกแก้วเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็คือตัว Arctic Titan ตัวนี้เลยนะครับผม status ก็เป็นที่ต้องการที่มันเป็นที่ต้องการก็คือมันบวกทั้ง damage แล้วก็บวกทั้งอัตรายิงเลยนะครับผมซึ่งสกาเป็นปืนที่ยิงแรงอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ยิงเร็วอยู่แล้วด้วยนะครับผมเป็นปืนกลที่น่าจะอ่า เอ อาร์ ที่น่าจะยิงเร็วที่สุดแล้วหรือเปล่าน่าจะใช่ปะวะเออน่าจะเป็น เอ อาร์ ที่ยิงเร็วที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็บวกอัตรายิงในอ่าในในการยิงสองอีกเฮ้ยถ้ามันไม่เทียบกับ เอ็ม แปด skin มันก็ เออไม่นับ เอ็ม แปด แล้วกันนะเพราะว่า เอ็ม แปด มันมันเถื่อนจัดนะครับผมในตอนนี้นะ <laughs> แล้วก็ไม่นับเอ่อ เอ เอ็น ที่ปรับใหม่ด้วยนะครับผมตอนนั้นก็ถือว่าเป็นปืนที่ฮอตมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ผมแนะนำนะครับผมเป็นตัวนี้อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมถ้าใครแบบงบไม่ถึงนะครับผมแนะนำเลยก็คือตัวนี้นะครับผมเป็นบวกอัตราในการยิงแล้วก็บวกความเร็ว reload ด้วยนะครับผมยิงแบบยิงดีอยู่เหมือนกันนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีอ่าในส่วนของ เอ เค ตัวนี้ด้วยนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียก็คือแบบเขาเอาตู้สุ่มสกินปืนเนี่ยกลับมาแบบเยอะมากๆนะครับผมในส่วนของตู้แบบตู้ อี โว นะครับผมเนาะแต่ถ้าถามว่าอะไรที่ผมอยากให้เข้ามาเนี่ยจะเป็น FAMAS อี โว มากกว่านะครับผมที่มันไม่ได้อยู่ในตู้นะครับผมแต่ว่าของเซิร์ฟไทยเนี่ยมันเป็นกิจกรรมวาดรูปนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของรางวัลในตู้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมี airboard ของยายอัศนีนะครับผมหรือว่าไอ้เจ้าตู้ ตู้แมงมุมนะครับผมถ้าใครจำได้ว่าตู้แมงมุมเนี่ยมันจะมาพร้อมกับฟาร์มาสอีโวนะครับผมก็คือมันเป็นสกินปืนที่คู่กันนั่นเองนะครับผมที่เป็นเอ่อตัวที่มันมีแสงมีแสงหน่อยแล้วมันมีแบบตาเหมือนแมงมุมอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราว้าไปปิดคลิปกันในเซิร์ฟไทยกันดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับผมครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กลับมาปิดคลิปกันที่เซิร์ฟไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของคลิปนี้ก็จะมีเป็นในส่วนของตู้สุ่มสกินปืนใหม่ที่เป็น เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัว Butterfly นะครับผมแล้วก็เป็นตัวตู้สุ่มสกาไททันนะครับผมที่หลายๆคนก็ยังขอมาอยู่กันเหมือนกันนะครับผมว่ามีโอกาสที่จะนำกลับมาหรือเปล่านะครับผมก็คิดว่านำกลับมารอบนี้เนี่ยอาจจะเป็นการปรับปรับพิมพ์เขียวให้ใช้เยอะมากขึ้นแล้วก็ลูกแก้วใช้เยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับผมคาดว่านะแล้วก็ Diamond Royale ถัดไปนะครับผมเราจะมายืนยันกันในคลิปหน้านะครับผมว่ามันจะเป็นชุดผู้หญิงสีฟ้าจริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมจุกรู